จะเป็นยังไงเมื่อที่ผมตายหมด และผมโดน สี่หนึ่ง งานนี้จะรอดหรือจะร่วง และผมจะแบกสาวๆได้หรือไม่ไปดู
ล่ะ อุ้ย
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ได้สุ่มเซตโลกนะครับ ผมก็จะมาแบกสาวๆอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ อืม ก็ตามสเต็ปเดิมนั่นแหละครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ
เปิดไมค์หน่อย
เพื่อเป็นกำลังใจในการ
เปิดไมค์หน่อย
ทำคลิปต่อไปนะครับผม
มีตัวนะครับ โอ้โห ไม่ดาว
ไม่ไม่
ดาว
ตาย
อุ๊ย
อืมเลือดเลือดเลือด
มีตัวเปิดจุด
อืมยูยูเอวขึ้นยูยู
โอ้โห ไม่ทันนะ มาไม่ทันนะ
อืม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 นี
ชาร์จเลย เรียบร้อย
่
ดีนะที่เข้าหัว
แจ๋ว
โอ้โห ไม่มีเหรียญซุกเพื่อนเลย อุ๊ย โอ้ มีหลายตัวนะครับ เสียง เสียงยิงเยอะมาก เพื่อนเราเอาแล้ว จังหวะนี้ผมจะชาร์จเลยนะครับ ดาวหนึ่งแล้ว โอ้โห เยอะมาก ไม่ไหวเลยเว้ย มา ดาวไป อุ๊ย เพื่อนดาว เรียบร้อย ดีนะครับที่เพื่อน ที่เพื่อนมาเติม ถ้าเพื่อนไม่มาเติมเนี่ย เราน่าจะไม่ไหวนะ ฮะ อ๋อ <laughs> ตั้งไอวอลข้างหลังแบบนี้ก็สวยใช่แล้ว อุ๊ย ยังเพื่อนครับ โผล่มา โอ้โห ไม่หัว ได้ไงวะ ปั๊มยาก่อนนะครับ ชาร์จเลยดีกว่า
ดีเพื่อนดีเพื่อน
โอ้โห หาเพื่อน โอ้ โอ้โห ไม่เข้าหัวเลย ชุบด้วยเพื่อน โอ้โห ไม่ได้เปิดไมค์นะครับ อัดคลิปอยู่
ขอบคุณนะ
โอเค ได้อยู่นะครับ เพื่อนเอาคิวก็ไม่เป็นไรครับ อุ้ย โอ้โห โดนเปิดเกือบตาย โอ้โห เจาะเลย ใจเย็นครับ เพื่อนเราเอาแล้วนะครับนะ ไหวหรือเปล่า โอ้โห ดาว ไม่ไหว วิ่งเข้าไปแบบนั้นก็ตายสิครับ โอ้โห ดาวดาว โอเค น่าจะมีตัวเดียวนะครับ
ขอบคุณนะ
ถอยเลยเพื่อน ถอยเลย วงมาละ เข้าวง เข้าวง มันซุกน้องหมอกเลย โอ้โห อะไรเนี่ย ดาวไหม ลาดเพื่อนนะครับ ธรรมดาครับ ช่วยๆกันครับ ช่วยๆกัน
ไม่ตอบบ่เพื่อน
อืม อุ๊ย เหมือนเพื่อนจะโดนนะครับ เรียบร้อยดาวแล้ว โอ้โห ใจเย็นครับ กำลังไปครับ
เอ้า
เอาไอ้นี่ก่อนเลย ดาว
โอ้แม่งเอ้ย
อืม อยู่ไหนอะ ซ้ำก่อนนะครับ
Killing spree.
อุ๊ย โอ้โห ตาย อะไรเนี่ย
พี่คอยจะได้แล้ว
ผมให้ตัวละเม็ดสองเม็ดเลยนะครับเมื่อกี้เนี้ย
พี่เร็ว เร็ว
แต่ไอตัวหนึ่งมัน มันเข้าตัวนะ ไม่ได้เข้าหัว
จะว่ามีปืนยิงหยาดิพี่
เพื่อนก็ร้อง โอ้โห ไม่มีปืนฉีดยานะครับ
ไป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 
โอ้นี่ไง เดี๋ยวยิงให้เพื่อน โอ้โหศูนย์
ขึ้นมา
โห น่าจะยิงไม่ได้นะครับ นอกหมอก เกมน่าจะปรับใหม่นะครับ นอกหมอกให้ ให้ยิงได้อะไรนี้ เมื่อก่อนเนี่ยมันได้นะครับ แต่ว่ามันมีคนอยู่นอกหมอกเยอะไง แบบ แบบไม่เข้ามาวง แบบแคมป์นอกหมอกอะไรเงี้ย ไม่ตายสัก สักทีครับ
กดตายให้กูนะมันสิบ่เกิดเกิดได้เนี่ยเนี่ย
เกมก็เลยปรับใหม่นะครับ ก็เลยแบบไม่ให้แบบ มันสามารถยิง ยิงนอกหมอกได้นะครับ ยิงตอนอยู่นอกหมอกได้นะครับ
พี่ออกข้างหน้าพี่
<coughs> โอเคครับ อืม ชุบได้ไหมเนี่ย
ชุบได้ครับ
น่าจะชุบไม่ได้นะครับ เพราะว่าแต่เบอร์ เบอร์สี่ว่าจะไปชุบนะดูทรงละ เดี๋ยวผมจะไปชุบด้วยนะครับ โอ้แต่เบอร์สี่โดนแล้ว
พี่
โอ้โห ดาวเลย
จะตาย
ทางไหนอะ
ยิงยากว่า
อุ้ย หลังก็มา อุ้ย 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 ลน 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 โอ้ ไม่ทัน โอ้ย โอ้โห ใจเย็น ไอ้วอลเหลือลูกเดียว ตั้ง <coughs> โอ้โห ไอตัวนี้น่าจะเป็นงาน น่าจะเป็นงานนะครับผม แต่ก็ไม่ไหวผมนะ
ถึงแม่
เพราะว่าผมตึงไง อืม
เลิศ
เราเล่นนะครับผมผมกากครับผมไม่ตึงนะครับ แต่ตอนนี้เพื่อนเรา ไปหมดแล้ว โอ้โหออกไปซุกก็ไม่ได้นะครับ ต้องจำใจนะครับ ต้องจำใจลุยคนเดียวนะครับ โอ้โหเยอะเยอะเยอะ ลูกปืนเป็นสายมาเลย
โอ้โหลอยเลยนี่
ต้องลุยคน <coughs> โอ้โหขออภัยนะครับ ต้องลุยคนเดียวนะครับช่วงนี้เป็นหวัดอืม เข้าวงสะดวกเลยจังหวะนี้ น่าจะไม่มีตัวนะครับ เอาเฮ้ยอะไรนะ่ะ แล้วนั่งขี้อะไรตรงนี้ โอ้โหเยอะข้างบน เอาดาว โอ้โหซ้ำไม่ได้โอ้ยมีตัวมา ตาย
ตัวเขาลูกพี่ตัวเขา
โอ้โหผมน่าจะไม่รอดนะครับดูทรงละ โอ้ย โอ้ว้าวว้าวว้าว ฮ่าโอเคครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอคลิปใหม่ครับผม